สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือ ทำไมศัตรูถึงกระทำเช่นนี้ต่อคุณ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ฝากด้วยนะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาเช็ค Energy กันนะคะ ตัวอักษรนะคะ มีตัว K ตัว A ตัว M นะคะ ตัว E ตัว L อีก2ตัวเป็นตัว T กับตัว X ค่ะ ตัวอักษรนี้จะอยู่ในชื่อในนามสกุลหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะ พร้อมแล้วมาเช็คพลังงานกัน Two of Cups โรแมนติกเชียว เดี๋ยวมาดูพลังงานของคุณก่อนเนาะ เป็นยังไงบ้าง Judgment นะคะ ใบที่1 ตามด้วย Knight of Wands แล้วก็ Temperance นะ ขออีกสักหนึ่งใบนะคะ โอ้ พลังงานอ่อนโยนจังเลย Eight of Cups นะคะ พลังงานแห่งการให้อภัยมาแบบรัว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 เลย ให้อภัยพร้อม move on พร้อม โลดแล่นต่อไปนะคะ เราไม่รู้เหมือนกันว่ามันมีอะไรบางอย่างที่ เกิดขึ้นกับหัวใจของคุณช่วงนี้หรือเปล่า แต่มองเหมือนกับว่า คุณพร้อมที่จะปลดปล่อยเรื่องราวอะไรบางอย่างที่อาจจะแบบทำให้ไม่สบายใจ รบกวนใจหรืออะไรก็ตาม คืออะไรที่มันแบบ ไม่ work แล้วอะในอดีตอะ หรือ อะไรที่เบื่ออะไรที่ไม่โอเคอะเหมือนคุณรู้สึกว่า อาจจะอยากมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก็ได้นะคะ อยากจะ step up ชีวิต up scale ของตัวเอง เลื่อนระดับเลเวลของตัวเอง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่จะเบื่อจะเหนื่อยจะหน่ายจะเซ็งกับ ความรู้สึกที่เกิดขึ้น เหตุผลอะไรก็ช่าง แต่เหมือนต่อจากนี้ไปอะค่ะ เหมือนคุณเลือกที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น นะ แล้วก็ถ้า มีความเจ็บช้ำน้ำใจจากใครบางคนหรือจากอะไรบางอย่างอะ เหมือนคุณทำใจได้แล้วนะ เราไม่รู้ด้วยแหละว่าเขาทำอะไรอะแต่แบบ น่าอัศจรรย์ใจมากที่คุณสามารถ ยกระดับจิตใจได้ถึงในระดับที่แบบฉันให้อภัยเธอได้อะคือระดับการให้อภัยมันไม่ใช่ว่า อ๋อฉันยกโทษให้เธอไม่ต้องมีความผิดนะไม่ใช่นะคือบางทีบางครั้งอะ การให้อภัยใครสักคนอะมันเป็นการช่วยเหลือใจตัวเองด้วยซ้ำไป บางทีบางครั้งการให้อภัยเขาอะเป็นการทำเพื่อตัว เราล้วนๆเลยให้เราไม่ต้องอยู่กับหลุมความเจ็บช้ำน้ำใจความ โกรธความเล่าร้อนในใจอะไรก็ตามแต่ที่มันไม่ได้ทำให้รู้สึกดีอะ บางทีมันเหมือนแบบ มันเป็นการชำระจิตใจของเราด้วยซ้ำไปแต่อันนี้คือแล้วแต่บุคคลนะไม่ได้แบบว่าจำเป็นที่จะต้องแบบให้อภัยนะคะหรือก็เราก็ไม่ได้แปลว่าคนที่ ให้อภัยไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรนะ คือกับบางคนไม่ไหวก็คือไม่ไหวจริงๆค่ะคือแบบไม่ไหวจะให้อภัยก็ไม่จำเป็นนะแต่ถ้า มีวิธีการคิดแบบไหนการทำอะไรก็ได้อะให้ตัวเรารู้สึกดีอะทำไปเลยนะทำแล้วให้เรารู้สึกดีคือบางคนอะ ยังให้อภัยไม่ไหวแต่วางเขาไว้อะ วางเขาไว้ให้ห่างจากใจหน่อยให้มีอิทธิพลกับใจของเราน้อยหน่อยอะคือแค่นั้นก็โอเคคือทำอะไรก็ได้ให้ใจของคุณเป็นสุขแล้วสงบสุขอะแค่นั้นโอเคเลยนะคะเพราะว่าการที่ ยังมีใครสักคนวนเวียนในจิตใจของเราอะ ในด้านที่ไม่ดีอะมันเหมือนกับคุณเดินไปแล้วคุณมีลูกตุ้มผูกขาไปด้วยอะนึกสภาพเหมือนนักโทษอะเดินไปแล้วก็มีลูกตุ้มเหนื่อยนะเดินไปก็ลากลูกตุ้มอันนี้ไปด้วยมันจะเหนื่อย มันจะเหนื่อยแล้วก็ มันแทบจะไม่มีประโยชน์อะไรเลยด้วยซ้ำจริงอยู่นะคะว่าเขากระทำเรา บางคนจะบอกไม่มีประโยชน์ได้ไงก็ต้องจำสิเจ็บไม่จำก็ไม่ได้คือมันต้องแยกเป็นส่วนๆนะคือ เรื่องจำก็ดีค่ะใครทำอะไรไม่ดีกับเราเราจำแต่จำเพื่อที่จะได้รู้ว่าอ๋อ การกระทำแบบนี้ผิดนะเราก็จะไม่ไปเป็นแบบเขานะสิ่งที่เขาทำไม่ดีนะเป็นตัวอย่างไม่ดีมันควรจะเป็นแค่นี้แต่ว่าถ้ามัน มีความซับซ้อนถึงขนาดว่ารบกวนคุณทำให้คุณนอนไม่หลับทำให้คุณใช้ชีวิตไม่มีความสุขเนี่ยอันเนี้ยต้องมานั่งตั้งสติแล้วคิดเหมือนกันแล้วว่า เอ๊ะไอสิ่งที่เราพยายามกำไว้เนี่ย ไอสิ่งที่มันเป็นความทุกข์ที่เราไม่รู้ตัวที่เรากอดไว้เนี่ย เราจะจัดการกับมันอย่างไรดีแต่ละคนมีระยะเวลามีวิธีการแตกต่างกันแต่เราหวังว่า ไม่หวังหรอกอันนี้คือไพ่อะบอกเราเลยด้วยซ้ำว่าเหมือนคุณพยายามจัดการด้วยวิธีการอะไรบางอย่างของคุณอะ เพื่อที่จะปลดปล่อยตัวเองจากสิ่งเหล่านี้เพื่อที่จะปลดปล่อยพันธนาการที่มันรั้งคุณไว้อะที่มันทำให้คุณมีความสุขน้อยลงหรือว่าแบบทำให้คุณไม่สามารถก้าวออกไป ตรงไหนได้สักทีไปใช้ชีวิตให้มีความสุขไปประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาแค่แบบว่า เอาสมองไปพลังงานไปคิดเรื่องอื่นๆอะเรื่องดีๆเรื่องที่มีความสุขให้กับตัวเองอะ เหมือนช่วงเนี้ยเป็นจังหวะที่คุณทำได้แล้วนะคะบางคนชนะเลิศไปเลยแบบ ระดับ beyond แบบให้อภัยไปเลยนะคะแต่ไม่ว่ากันนะทำได้ไม่ได้ไม่ว่ากันไม่ตำหนิกันนะคะแต่ถ้า ใครจัดเลเวลนี้ได้ก็คือสาธุอนุโมทนาด้วยนะคะแต่ถ้ายังไม่ได้ไม่เป็นไรเราเป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกัน เราเชื่อว่า ถึงวันหนึ่งอ่ะคือคนเราอ่ะมันจะรู้เองตามธรรมชาติทำอะไรแล้วไม่เป็นประโยชน์อ่ะ เราทำต่อเนื่องกันนะเขาบอกว่ามันมีคำเปรียบเปรยคล้ายๆกับว่าอะไรนะ เราไม่แน่ใจอัลเบิร์ตไอน์สไตน์หรือเปล่าที่บอกประมาณว่า มนุษย์เป็นสัตว์ประเภทเดียวที่ทำอะไรซ้ำๆแล้วหวังว่าผลลัพธ์มันจะเปลี่ยนแปลง ความหมายก็คือเขายกตัวอย่างเนาะเหมือนนกอ่ะ มันกระแทกกับกระจกใสอะค่ะ มันบินเข้ามาในตึกใช่ป่ะแล้วมันหาทางออกไม่ได้ มันจะไม่กระแทกอย่างนั้นจนตายนะมันจะหาทางอื่นอ้าวตรงนี้เป็นกระจกมันก็จะไปแท็บที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่สังเกตไหมคนเราบางคนจะไม่เป็นแบบนั้นเนาะเราจะพยายามทำอะไรซ้ำๆแบบเดิมเราคิดว่า มันจะมีผลลัพธ์อะไรที่เปลี่ยนไปนะคะใดๆก็ตาม เราเชื่อมั่นว่าคุณทำได้พลังงานจริงๆก็บอกว่าคุณทำได้อยู่แล้วคุณกำลังจะพาตัวเองไปสู่เลเวลใหม่ชีวิตใหม่ที่ดีงามที่เป็นความสุขที่คุณรอคอยอยู่นะคะคุณจะหลุดออกจากพันธนาการแย่ๆอะไรที่เป็น toxic จากชีวิตของคุณเสียทีเนาะ เหมือนแบบว่าได้เวลาประตู เปิดทางให้กับคุณแล้วเนาะ มาค่ะ มาฟัง random วันนี้กัน ทำไมศัตรูถึงกระทำเช่นนี้ต่อคุณ อุ๊ปส์เสียงดังไปไหมขออภัยนะคะ ว้าว Universe เป็นบทเรียนที่จักรวาลส่งมาให้คุณหรือเปล่าเนาะChecker flag นะคะ ตามด้วย <laughs> Olive branch ว้าว โอเค Crystal ball สิ่งที่ เป็นเหตุผลที่เขาทำต่อคุณเนาะ พี่ไพ่บอกคร่าวๆอย่างนี้ค่ะว่าเขาเป็นสิ่งที่จักรวาลส่งมา อาจจะส่งมาเพื่อที่จะ ขัดเกลาตัวคุณเนาะ หรือว่าทำให้คุณจะต้องผ่านเส้นทางเนี้ย คุณจะต้องเติบโตไปมากกว่านี้ค่ะ เป็นบททดสอบของคุณ หรือว่าเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นบทเรียนที่คุณต้องเรียนรู้จริงๆนะ แต่เรามองว่ามันเป็นความหวังดีนะคะ คือ เวลา จักรวาลเขาส่งบททดสอบมา บางคนจะรู้สึกแบบโหย ต้องส่งมาขนาดนี้เลยหรือว่าแบบโห เจ็บจนจุกๆแล้วนะเนี่ย แบบทำไมเจอจัดหนักจัดเต็มขนาดนี้เนาะ จะบอกว่าถ้าเขาส่งอะไรหนักๆมาให้อะค่ะ เขาต้องรู้อยู่แล้วว่าคุณรับมือได้ คุณจะเก่งกว่านั้น คุณมีฝีมือมีการ พัฒนา หรือว่า คุณจะต้องมีหนทางที่คุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านได้อย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ น่าแปลกนะ ไพ่ใบนี้มันบอกเหมือนกับว่า มันจะกึ่งๆคล้ายๆกับว่าเหมือน คือถ้า มันเป็นฟีลเหมือนคนที่ เรียกว่าอะไรดี ถูกกระทำมาก่อนหรือว่ามาเพื่อแบบมาขอชดใช้กันน่ะ เป็นลักษณะ เป็นลักษณะ จะบอกว่าเป็นคำสั่งก็ไม่เชิง แต่เหมือนกับ เราได้ยินคล้ายๆประมาณว่า ให้มันจบเท่านี้เถอะ อะไรประมาณเนี้ย มันเป็นฟีลที่แบบ อยากจบอะ อยากดีลแล้วอยากจบ อยากทำให้มันเลิกลาค่ะ คือมันเข้ามาในสถานการณ์แบบไหนไม่รู้นะ แต่ว่า มันพุ่งเข้ามาเพื่อที่จะจบอะ ฟังแล้วแปลกไหม คือสมมุตินะ เราจะยกเคสอะไรดี อ่ะ เป็นเคสในเรื่องของความรักก็ได้ คนนี้อาจจะเข้ามาด้วยแบบโอ้โห ความรู้สึกดีๆ ดูดีแล้วอยู่ดีๆหายไปอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่เขาหายไปคือเขาจำเป็นต้องหายนะ ฟังแล้วดูตลก อ้าว จำเป็นต้องหายคืออะไร คือเหมือนแบบจักรวาลจัดสรรมาแล้วอะว่าคนนี้ยังไม่ดีพอหรือคนนี้ไม่ใช่ เขาจำเป็นต้องตัดออกไป แต่คือวิธีที่เขาตัดไปมันไม่ได้เป็นรูปแบบที่เรานึกถึงเนาะ เราอาจจะคิดว่าไอ้ที่เขาหายไปมันเขาจะมีคนอื่น เขาจะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ มันเป็นภาพที่ใหญ่มากกว่านั้นนะ มันเป็นมุมมองของจักรวาลที่เขามองเห็นแล้วว่า ระดับเลเวลของคนคนนี้หรือพลังงานเนี้ย กับคุณน่ะ มัน มันไม่แมทช์กันมันไม่คู่ควรกันเขาจำเป็นต้องออกไปนะคะหรือว่า ถ้าเป็นลักษณะศัตรูเนาะสมมติว่า จักรวาลเขาอยากให้คุณเรียนรู้เรื่องวิธีรับมือกับ ข่าวลือเขาก็จะส่งคนมากระหน่ำเรื่องข่าวลือคุณคุณก็จะงงว่าอ้าวไม่เคยทำอะไรยายคนนี้มาก่อนเลยทำไมมาปั่นคนอื่นมาพูดให้คุณเสียหายทั้งๆที่ไม่รู้จักมาก่อน มันเป็นบทเรียนที่ เหมือนเขาถูกเซตตัวมาจากจักรวาลอีกทีหนึ่งว่าเขาจะต้องมาส่งบทเรียนเรื่องนี้ให้คุณหรือว่า ถ้าคุณถูกทรยศหักหลังจากใครสักคนหนึ่งครอบครัวเพื่อนคนรักมันก็จะเป็นบทเรียนที่จักรวาลสั่งมาเหมือนกันว่าคุณต้องเรียนรู้วิธีที่จะ อยู่กับความเจ็บปวดที่สุดของคุณให้ได้จะทำใจอย่างไรเมื่อ ถูกคนที่ทรยศหักหลังรักคุณจะวางใจยังไงคุณจะ reaction ยังไงคุณจะดูแลจิตใจของตัวเองยังไงเหมือนแบบ เขาส่งเรื่องร้ายๆมานะเพื่อที่เขาจะอัดคุณเพื่อที่จะขุดให้เจอว่าคุณจะเอา ข้อดีเอาเรื่องดีแบบไหนออกมาสู้อ่ะเขาอยากให้คุณผลักด้านที่ดีออกมาสู้นะไม่ใช่ เขาอยากเห็นคุณเจ็บปวดอยากเห็นคุณงอแงอยากเห็นคุณซมซานหรือว่า อยากเห็นคุณทุกข์ทรมานแต่อย่างใดไม่ใช่นะแต่เขามองว่า ความทุกข์เหล่านี้มันจะทำให้คุณเติบโต เติบโตได้ดีมากกว่าความสุข และเขาก็เชื่อด้วยว่า ลึกๆแล้วอะ พอคุณเจอสถานการณ์บีบคั้นขนาดนี้เดี๋ยวมันจะมี skill อะไรโผล่ขึ้นมาที่คุณเองก็ไม่รู้ตัวเองว่ามี skill รองรับเรื่องนี้ได้ นะคะเช่นถ้า โดนคนรักที่แบบเขาเรียกอะไรนะ เข้ามาแล้วหายไปใช่ไหมคุณอาจจะแบบเข้าใจเป็นครั้งแรกก็ได้ว่าอ๋อคนเรามันก็มี feel นี้เหมือนกันนะดูเหมือนจะดีแต่ว่าเราก็อาจจะแค่ไม่ match กันแล้วเขาก็หายไปคือแบบ แทนที่จะ อะไรอะนั่งเฝ้าถามตัวเองว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้คุณก็แค่ว่าอ๋อคนนี้ไม่ดีแล้วก็ย้ายใจไปที่อื่นนะคะหรือว่า เช่นเคสที่ โดนสร้างข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะค้นพบว่า นี่ไง ถ้าฉันใช้ชีวิตบนปากของคนอื่นนะฉันจะเหนื่อยมากเลยคุณก็จะเรียนรู้ว่า อย่าใช้ชีวิตอยู่บนปากของคนอื่นต้องรู้ต้องแน่ชัดในตัวเองว่าตัวเองมีดีอะไรตัวเองเก่งตรงไหนเรื่องไหนเป็นเรื่องจริงและเรื่องไหนเป็นเรื่องไม่จริงคือให้ใจมันลอยไป สูงกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ จักรวาลเขาอยากเห็น ความสามารถที่แท้จริงของคุณนะ ที่คุณจะงัดออกมานะคะ คุณอาจจะยอมแพ้ก็ได้นะ แต่ต้องเป็นการยอมแพ้ต่ออีโก้ของตัวเอง ไม่ใช่เป็นการยอมแพ้ต่อปัญหานะแบบโอเค พอเจอปัญหาบีบอัดมากๆ คุณอาจจะแบบ ยอมที่จะทำความเข้าใจว่าผู้คนมันก็เป็นแบบนี้แหละนะ คนไม่ดีก็มีลักษณะแบบนี้ เหมือนเป็นการทำความรู้จักตัวเอง ทำความรู้จักคนอื่นๆไปด้วยอะค่ะ แล้วก็ในท้ายที่สุดอะ อันเนี้ยเป็นสิ่งสำคัญ คนที่เข้ามาไม่ดีในรูปแบบไหนก็ตามนะ ถ้าคุณสังเกตดีๆอะ เขาส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาตั้งแต่ต้น แต่คุณไม่เห็นแล้วจับไม่ทันอะ เหมือนจักรวาลเขาอยากมาเตือนมาสะกิดคุณว่าให้เชื่อมั่นในสัญชาติตัวเองนะ ส่วนใหญ่มันจะบอกเราค่อนข้างถูกต้อง ไม่ว่าจะเข้ามาแบบ แฟนคนมาจีบมาเป็นแบบ partner มาเป็นแบบเพื่อนร่วมงานนะ สังเกตสิเราจะมีอะไรบางอย่างในใจ เราจะรู้สึกว่า ทำไมคนนี้แบบเห็นหน้าแล้วรู้สึกแปลกๆ หรือว่าเอ๊ะคนนี้พูดแล้วรู้สึกดีกับอีกคนนึงอะ ต่อให้เขาพูดดีลึกๆก็รู้สึกแปลกๆในใจเราอยู่ดี สัญชาตญาณของคุณน่ะ ค่อนข้างตรงและก็ถูกต้องเสมอ เชื่อไว้ก็เป็นเรื่องดีนะคะ มันจะทำให้เหมือนแบบ เหมือนคุณมีเรดาร์ประจำตัวเป็นของตัวเองอะทำให้คุณแยกแยะแล้วก็คัดกรองคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราสรุป recap ให้นิดนึงเนาะว่า สิ่งที่ศัตรูเขาก็ทำอย่างเงี้ย เช่นคุณเพราะอะไร ในเซตนี้เนาะพี่ไพ่เขาบอกจักรวาลเขาส่งมาให้คุณโดยเฉพาะเลย เป็นเซตที่เขาส่งมาให้คุณเรียนรู้ในเรื่องต่างๆ โดยเฉพาะในเรื่องของสัญชาตญาณของตัวเองนะคะ ดูเหมือนคุณอาจจะ ไม่ค่อยเชื่อสัญชาตญาณของตัวเองเท่าไหร่ หรือว่าหลงลืม หรือว่าไม่ค่อยได้ฟังนะ อันเนี้ย มันจะช่วยให้คุณระมัดระวังแล้วก็คัดกรองคนได้มากขึ้นนะคะ แล้วก็ในใดๆก็ตามในท้ายที่สุดอะค่ะ ให้เจอคนแบบไหนก็ตามอะขอให้คุณดึงด้านที่ดีที่สุดของตัวคุณออกมาสู้เสมอ ซึ่งจักรวาลเขามองว่าสิ่งนั้นนะเป็นอาวุธที่สำคัญที่สุดสำหรับตัวคุณที่คุณควรที่จะมีติดตัวตลอดไป มันจะทำให้คุณสามารถรอดและปลอดภัยได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ ค่ะ และนี่ก็คือคำตอบของ Random คลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับฟังนะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บาย